สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Astrology Miracle by Kanyapat หรือมหัศจรรย์ศาสตร์แห่งดวงดาวโดยกัญญพัฒน์คลิปคำพยากรณ์นี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตามความหมายการโคจรของดวงดาว ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณ พิจารณาด้วยความมีสติ พร้อมทั้งนำคำพยากรณ์ไปปรับใช้ เพื่อป้องกันหรือแก้ไขสิ่งไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป ขอความกรุณาจากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตคลิปดีๆจากทางช่องค่ะ ในคลิปนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน ประจำเดือนมิถุนายน 2564 การพยากรณ์มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับเรื่องการงานด้วยอิทธิพลของดาว3ดวงคือ 1. ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนภพสหัชชะและเรือนภพกัมมะ โคจรเข้าสู่เรือนภพลาภะได้ตำแหน่งเป็นจุลจักร จากนั้นจะโคจรเข้าสู่เรือนภพวินาศได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค สถิตไปจนถึงวันที่ 20 กรกฎาคม 2564 ดาวดวงที่ 2 ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะและเรือนภพลาภะโคจรเข้าสู่เรือนภพกัมมะ สถิตไปจนถึงวันที่ 2 กรกฎาคม 2564 และดาวดวงที่ 3 ดาวพระราหู ดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิ โคจรเข้าสู่เรือนภพกัมมะ ได้ตำแหน่งเป็นนิจ สถิตไปจนถึงวันที่ 30 มีนาคม 2565 ส่งผลให้เรื่องการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ ในเดือนนี้ท่านจะมีใจจดจ่ออยู่กับการงาน ขยันทำมาหากิน มีความรับผิดชอบและมีความสามารถ มีศักยภาพในการทำงาน ในการสร้างสรรค์ผลงานค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะ ท่านจะรักงานเป็นชีวิตจิตใจ และรู้สึกว่าอยากทำอะไรด้วยตนเอง เพื่อสร้างความภาคภูมิใจให้ตนเองค่ะ และท่านอาจมีความคิดที่จะนำทรัพย์สินเงินทองที่มีอยู่มาต่อยอด มาสร้างผลประโยชน์ เพื่อเพิ่มรายได้ให้มากขึ้น หรือที่เรียกกันว่าให้เงินทำงานค่ะ ท่านจะได้ลาภผลจากการทำงาน ธุรกิจการงานที่ทำจะประสบความสำเร็จ ช่วงนี้ท่านมีโอกาสได้ร่วมงานร่วมธุรกิจกับคนที่มีชื่อเสียง คนที่มี power หรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง ท่านมีโอกาสได้เข้าไปคลุกคลีกับกลุ่มคนที่มีชื่อเสียง กลุ่มคนที่มีระดับ และพวกเขาเหล่านั้นจะช่วยสนับสนุนส่งเสริมธุรกิจการงานให้กับท่านค่ะ ตั้งแต่ช่วงปลายปี 2563 จนถึงช่วงต้นปี 2565 ท่านจะมีความคิดหรือมีโอกาสได้ทำธุรกิจการงาน ร่วมกันกับคนรักคู่ครอง หรือการงานของท่านจะมีคู่หุ้นส่วนทางธุรกิจที่เป็นเพศตรงข้ามเข้ามาร่วมหุ้นลงทุนด้วย ซึ่งจะช่วยการทำให้งานประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองค่ะ แต่ผลประโยชน์หรือว่าผลกำไรที่ได้มาก็จะต้องแบ่งสรรปันส่วนออกไปตามสัดส่วน ท่านจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ในบางท่านอาจได้รับมอบหมายงานเพิ่มเข้ามาแบบปุบปับ หรือมีโอกาสได้เดินทางไกลอันเนื่องมาจากการงานแบบฉับพลันทันด่วนค่ะ หรือได้รับมอบหมายให้ทำงานอะไรบางอย่างที่เป็นความลับ เป็นงานประเภทการตรวจสอบ การสืบค้น การวิเคราะห์ วิจัย อะไรสักอย่างแบบลับๆ หรืออีกกรณีหนึ่งค่ะ เป็นงานที่เป็นธุรกิจประเภทสีเทาอะไรประมาณนี้ค่ะ และในช่วงเดือนมิถุนายนจนถึงปลายเดือนกรกฎาคม ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เพิ่มความระมัดระวัง เพิ่มความรอบคอบในการทำงานทุกประเภทนะคะ เพราะมีโอกาสที่งานของท่านจะเกิดการผิดพลาด ทำให้ผลงานเสียหาย เสียเวลาในการแก้ไข หรืออาจโดนตำหนิจากเจ้านาย จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจากลูกค้าได้ค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานทำธุรกิจประเภทเกี่ยวกับการเงิน ช่วงนี้ท่านจะงานเยอะ มีลูกค้าเข้ามาเยอะ ท่านจะยุ่งเป็นพิเศษค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการงานเกี่ยวกับสัตว์ลึกลับ โหราศาสตร์ ธุรกิจเกี่ยวกับความเป็นความตาย เช่น ธุรกิจคลินิกอายุรกรรม ธุรกิจขายประกัน ธุรกิจขายโลงศพ เป็นต้น งานของท่านจะมียอด มีลูกค้าเข้ามาเยอะ ได้รับผลประโยชน์ผลกำไรมากค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการงานแดนไกล ทำงานอยู่ต่างประเทศ หรืองานที่ต้องติดต่อสื่อสารกับแดนไกล ท่านจะมีโชคดี จะประสบความสำเร็จสูง จะได้โชคลาภจากแดนไกลค่ะ สำหรับเรื่องการเงินและโชคลาภ โดยอิทธิพลของดาวสี่ดวง คือ 1. ดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ โคจรเข้าสู่เรือนภพกัมมะ ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุข และตำแหน่งอุดมเกณฑ์ปัสสาวะราศีเทียบเท่ามหาอุด และจากนั้นจะโคจรเข้าสู่เรือนภพลาภะ ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค สถิตไปจนถึงวันที่ 17 กรกฎาคม 2564 ดาวดวงที่ 2 ดาวพระอังคาร ดาวเจ้าเรือนภพพันธุและเรือนภพสุภะ โคจรเข้าสู่เรือนภพลาภะ และจากนั้นจะโคจรเข้าสู่เรือนภพวินาศ ได้ตำแหน่งเป็นนิจ สถิตไปจนถึงวันที่ 20 กรกฎาคม 2564 ดาวดวงที่ 3 ดาวพระพุธ และดาวดวงที่ 4 ดาวพระศุกร์ ดังที่กล่าวไปแล้วเมื่อตอนต้นคลิป ส่งผลให้เรื่องการเงินและโชคลาภของชาวลัคนาราศีสิงห์ เดือนนี้จิตใจของท่านจะฝักใฝ่อยู่กับเรื่องงานและเรื่องการเงิน คิดหาช่องทางที่จะสร้างเงิน ที่จะสร้างประโยชน์ให้กับตนเองและครอบครัวค่ะ รายรับผลประโยชน์ ผลกำไรของท่านจะได้มาจากเรื่องการงานซะเป็นส่วนใหญ่ การเงินของท่านจะแปรผันกับการงาน และเมื่อตัวตนของท่านในเดือนนี้ มุ่งมั่นขยันตั้งใจทำมาหากิน เรื่องการเงินก็จะมีไหลเข้ามาตลอด หาเงินหาทองได้คล่องค่ะ ท่านมีโอกาสได้ครอบครองบริษัท ห้างร้านกิจการ ที่เป็นมรดกตกทอดของวงตระกูล หรือได้โชคลาภเป็นอสังหาริมทรัพย์มาครอบครองค่ะ และเดือนนี้ท่านยังมีโชคจากการเสี่ยงจากธุรกิจสีเทา หรือธุรกิจการงานที่มีความเสี่ยงด้วยค่ะ ท่านมีโอกาสได้โชคลาภจากการเดินทางระยะสั้น หรือเพื่อนฝูงคนรู้จักนำโชคลาภมาให้ โชคลาภในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่ทรัพย์สินเงินทองเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ยังหมายรวมถึงลาภปากลาภของขวัญของกำนัลด้วยค่ะ ในเดือนนี้ท่านอาจมีรายจ่ายเพิ่มเติม จากรายจ่ายประจำที่ต้องจ่ายอยู่แล้ว นั่นก็คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านเรือนที่อยู่อาศัย หรือซ่อมแซมยวดยานพาหนะค่ะ และท่านมีโอกาสที่จะขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์กับคู่หุ้นส่วนทางธุรกิจ หรือบริวาร ก็ขอให้ท่านระมัดระวังประเด็นนี้ไว้ด้วยนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพข้อควรระวังและคำแนะนำให้ท่านระมัดระวังอุบัติเหตุ การเจ็บป่วยภายในร่างกาย การผ่าตัด การเฉือน การเจาะ การบาดไว้ด้วยนะคะ ให้ท่านระมัดระวังโรคเกี่ยวกับระบบกระดูก ไขข้อ ข้อต่อ เข่า ข้อศอก เส้นเอ็น กล้ามเนื้อต่างๆ และฟัน อาจเกิดการเจ็บปวด เคลื่อน หรือเกิดการอักเสบได้ค่ะ และให้ระวังเรื่องของโรคผิวหนังไว้ด้วยนะคะ ท่านมีโอกาสได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือสนับสนุน ได้โชคลาภจากเพื่อน จากพ่อแม่ญาติพี่น้อง ช่วงนี้ท่านจะรู้สึกสนใจในศาสตร์ลี้ลับ เรื่องความเชื่อ โหราศาสตร์ต่างๆ มากเป็นพิเศษ หรือได้มีโอกาสเดินทางไปยังสถานที่เก่าแก่ โบราณสถาน วัดวาอารามบ่อยกว่าที่เคยค่ะ และท่านมีโอกาสได้เดินทางไกลแบบไม่ได้คาดคิดไว้ก่อนล่วงหน้าด้วยนะคะ ให้ท่านระมัดระวังเรื่องของคำพูดกับคนรอบข้าง ท่านอาจเกิดการผิดใจ บาดหมางใจ หรือมีปากเสียงกันได้ในช่วงนี้ค่ะ โดยศัตรูของท่านก็มักจะเป็นผู้ที่มีอิทธิพล มีอำนาจ มีเส้นสายอยู่พอตัวค่ะ ก็ขอให้ท่านระมัดระวังประเด็นนี้ไว้มากๆนะคะ ในช่วงนี้ให้ท่านระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือ อาจเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือตัวท่านอาจได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ อีกนัยหนึ่งค่ะ ท่านอาจมีความร้อนใจเพราะเรื่องของที่อยู่อาศัย เรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ และเรื่องเกี่ยวกับยวดยานพาหนะในเดือนนี้ได้ค่ะ แนะนำให้ท่านทำบุญร่วมสร้างหรือถวายพระพุทธรูปปางถวายเนตร ปางเปิดโลก ปางประทานพร บารมีจากพุทธคุณและบุญญฤทธิ์เพื่อให้ท่านมีสติอยู่กับตัวทุกเมื่อ ก่อเกิดปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม เห็นและพิจารณาทุกๆอย่างด้วยความเป็นจริง ด้วยจิตใจแห่งความเป็นราชาดุจดั่งสิงห์ เพื่อค้ำจุนในยามที่ชีวิตมีความตกต่ำ หรืออยู่ในสภาวะคับขัน และเพื่อเสริมสิริมงคลให้ท่าน ช่วยให้ท่านปรับตัวให้เข้ากับทุกสังคม ทุกสถานการณ์ได้ เสริมให้เป็นคนที่มีความเข้มแข็งผสานความอ่อนโยนกันได้อย่างลงตัว อยู่ที่ใดก็มีเมตตามหานิยม บังเกิดโชคลาภ บังเกิดลาภผลค่ะ ให้ท่านทำสมาธิสวดมนต์เจริญภาวนา ฟังธรรมะถือศีลแปดในวันพระหรือวันประจำวันเกิดของท่าน ทำบุญบริจาคค่าน้ำค่าไฟ ถวายหลอดไฟวัด จัดพิมพ์และแจกหนังสือธรรมะหรือหนังสือที่ให้ข้อมูลความรู้ที่มีประโยชน์ต่างๆ ทำบุญถวายน้ำดื่ม ทำบุญให้ทานช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นผู้ยากไร้ เด็กด้อยโอกาส เด็กพิการ สัตว์พิการ สัตว์จรจัด ทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ได้ทั้งสัตว์เล็กและสัตว์ใหญ่ค่ะ ทำบุญบริจาคโลงศพ ทำบุญบริจาคเลือด บริจาคดวงตาหรืออวัยวะต่างๆ แก่สภากาชาดไทย ถวายสังฆทานยาหรือสมทบทุนซื้อเครื่องมือแพทย์ สมทบทุนช่วยผู้ป่วยที่เป็นผู้ยากไร้ตามโรงพยาบาลต่างๆ ทำบุญร่วมสร้างโบสถ์ วิหาร ศาลาการเปรียญ ศาลาโรงเรือนโรงนอนของผู้มีศีล หรือสร้างบุญสร้างกุศลต่างๆ ตามที่ท่านสะดวก หรือตามกำลังศรัทธาของท่าน เพื่อเสริมสิริมงคลในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก และเรื่องของสุขภาพค่ะ สำหรับเรื่องความรัก โดยอิทธิพลของดาวสองดวงคือ 1. ดาวพระพฤหัสบดี ดาวเจ้าเรือนภพปุตตะและเรือนภพมรณะ สถิตเรือนภพปัตตนิ สถิตไปจนถึงวันที่ 28 กันยายน 2564 และดาวดวงที่ 2 ดาวพระราหู ดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิ โคจรเข้าสู่เรือนภพกัมมะ ได้ตำแหน่งเป็นนิจ สถิตไปจนถึงวันที่ 30 มีนาคม 2565 ส่งผลให้เรื่องความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ คนโสด ท่านจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาทักทาย อาจเป็นผู้ที่อยู่แดนไกลต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศ มีลักษณะมีความคิดความอ่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หรืออายุมากกว่าท่านค่ะ แต่เขาหรือเธอผู้นั้นก็แอบเป็นคนที่ชอบสนุกสนาน ชอบกิน ชอบดื่ม ชอบท่องเที่ยว รักอิสระอยู่เหมือนกันค่ะ อาจเป็นผู้ที่เคยผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้ว เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเรือพ่วงค่ะ ก็คือมีลูกติดนะคะ และอาจพบเจอกันในวงจรธุรกิจการงาน ซึ่งจะมีลักษณะตามที่กล่าวมาทั้งหมดหรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่ยังไงก็ขอให้ท่านตรวจสอบประวัติของเขาหรือเธอผู้นั้นให้ดีเสียก่อนนะคะ ว่าโสดสนิทจริงๆหรือเปล่า เพื่อป้องกันการเกิดปัญหารักสามเศร้าค่ะ สำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้ท่านและคนรักอาจกำลังคิดหรือทำธุรกิจการงานอะไรบางอย่างร่วมกัน คู่ครองของท่านจะนำลาภผลมาให้ แต่ก็อาจมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกัน มีปากเสียงกันบ้าง แต่ก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือเพื่อให้ธุรกิจการงานนี้ประสบความสำเร็จ และทำเพื่อสร้างหลักสร้างฐานสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวค่ะ ช่วงนี้ขอให้ท่านและคนรักจัดสรรปันส่วนบริหารจัดการเรื่องการเงินในครอบครัวให้ดีนะคะ เพราะมีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินที่ฟุ่มเฟือยไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น และมีโอกาสเป็นหนี้ร่วมกันได้ และท่านมีโอกาสได้ข่าวดี ได้บุตรได้ธิดาในช่วงนี้ด้วยค่ะ แต่หากคู่ใดที่ยังไม่พร้อมก็ขอให้ป้องกันให้ถูกวิธีนะคะ และนี่คือเรื่องราวดวงชะตาทั้งหมดของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายน 2564 ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดี คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา สิ่งที่ดีและเป็นมงคลทุกประการจงบังเกิดมีแก่ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านค่ะ หากคลิปนี้ถูกใจท่านก็ขอให้ท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Astrology Miracle by Kanyapat พบกันคลิปหน้าจบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ